สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่กับฟิล์มนะครับ ครับ ตอนนี้ฟิล์มกำลังนอนอยู่ง่วงๆนิดหน่อย แล้วพรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้วันศุกร์จ้า สุดสัปดาห์ อ่ะ ฟิล์มขอไปนอนก่อนนะครับ ตาลายหมดแล้ว อ่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตื่นตี 4 ดี แล้วเจอกันตอนตี 4 จ้า ถ้าเวลาก็ขออภัยนะครับ อ่ะ เจอกัน วันพรุ่งนี้ เจอกันนะจ้า
ตื่นแล้วนะทุกคน ตอนนี้ นี่นอกจากเวลาแล้ว นี่ ดูใกล้ๆนะทุกคน นี่ตี 4 34 นาที ตอนนี้ตื่นแล้วนะทุกคน อ่ะ ส่วนข้างนอกนี้ก็ยังค่ำอยู่ เดี๋ยวแต่ห้ามออกไปข้างนอกนะครับ อันนี้ ก็นี่แหละตี 5 แล้วไปอาบน้ำ แล้วก็เตรียมตัวแล้ว แล้วไปเตรียมตัวก่อนจ้า ก่อนสักประมาณตี 5 แหละ ส่วนอาบน้ำก็ 5 โมง ตี 5 ครึ่ง แล้วก็ต้องมาเตรียมของอีก แล้วก็มาแต่งชุด วันนี้ง่วงมาก ตื่นตี 4 อ่ะ เราไปเตรียมของก่อนนะทุกคน ไป
ตอนนี้ 7 โมง 2 นาทีแล้วทุกคน เรามาเตรียมตัวกัน วันนี้ติดภารกิจที่โรงเรียนนะจ๊ะ ครับ วันนี้เราใส่ชุดสีจ้า ว่าวันนี้รวมสี อันนี้ใส่ชุดพละเองนะทุกคน ไป ไปกัน ถึงโรงเรียนแล้วทุกคน ตอนนี้เราเรียนเวียดนามนะทุกคน ตอนนี้เนี่ย แต่ทุกคนดู คาบเรียนที่ 2 แล้วทุกคน ตอนนี้เรียนสุขศึกษาจ้า 4P17 อ่ะ เรา อ่ะ ครูมาแล้วนะทุกคน อ่ะ ตอนนี้ครูยังไม่มา เดี๋ยวรอสักครู่ก่อน แล้วเรามาเล่นกัน เรามาเตรียมครั้งแรกตั้งแต่หลายเดือนแล้ว ตั้งแต่วันที่ 27 เดือนพฤษภาปี 65 ทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ตรงนี้แล้วที่โรงเรียนจ้า อ่ะ เราครูมาแล้ว เดี๋ยวปิดคลิปก่อน คนต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ถ่ายคาบ 3 แล้วเลยจ้า อ่ะ พอคาบ 3 ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวคาบ 4 กินข้าวกันทุกคน โรงอาหารอยู่ไกลมาก ปะ ไปกัน ตอนนี้มาถึงคาบเรียนที่ 5 แล้วทุกคน ตอนนี้แอบมาข้างนอกนะคะทุกคนเนี่ยครูยังไม่มานะฮะเดี๋ยวเข้าไปก่อน ถึงเวลาเรียนคาบเรียนที่ 5 แล้วนะทุกคนนี่ห้องคณิตพูดครูมา อ่ะเราเรียนกันนะทุกคน ตอนนี้คาบเรียนที่ 5 ก็ อ๋อคาบเรียนที่ 5 ก็อังกฤษเศรษฐศาสตร์คาบเรียนที่ 6 ก็คณิตเพิ่มเติมแต่คาบเรียนที่ 7 ก็มาเรียนอยู่ที่ห้องสมุดนะทุกคนอ่ะแล้วเรามา ดูคาบเรียนที่ 8 ดูว่ารวมสีที่ไหนอ่ะรวมสีที่ไหนก็ไปดูกันจ้าคาบบูรณาการคาบ 8 กับคาบ 9 เพื่อสังคม เพื่อชาติไทยสามัคคีดีไว้ผลดียิ่งใหญ่เลิศล้น ชมพู่บกสบาพาเกี่ยวเด่นชัดทุกๆคนสถาบัน ตอนนี้หลังจากซ้อมมานานแล้วทุกคนตอนนี้มันเลยไป6 5 6กว่านาทีแล้วทุกคน โอ้ทุกคนเนี่ยตอนนี้ เรายังไม่เลิกเรียนเดี๋ยวกลับไปเลิกเรียนเจอกัน กลับมาแล้วทุกคนกลับมาแล้ว ต้องขอโทษขออภัยคุณผู้ชมนะคะวันนี้ ฟิล์มติดภารกิจจ้าก็เลยไม่สามารถถ่ายได้ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่าให้ฟังนะ เดี๋ยวแป๊บนึง คือไม่ได้ถ่ายคลิปตั้งแต่ตอนเลิกเรียนนะทุกคนพอเรามาถ่ายคลิปตอนนี้ นี่เวลา 1:09 น.อ่ะ เราจะเล่าให้ฟังตอนประมาณเลิกเรียน วันนี้เรานี้ฟิล์มก็ไป ให้ที่นั่นโรงเรียนไปซื้อของนะทุกคนแล้วก็ไปวันนั้นอะไปป้ายโรงเรียนศรีปทุมโรงศรีปทุมคือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานีดูชุดนี้ อันนี้ชุดที่ฟิล์มใส่นะทุกคน อ่ะ ต่อมาเราก็กลับบ้านนะครับแล้วก็ไปซื้อของไปซื้อน้ำแล้วก็ไปซื้อของ ดื่มกิน กินลึกหรือว่าไปที่ตลาดนี่แหละ <laughs> ตอนนี้ยังพูดเร็วไม่ได้นะ คลิปนี้ก็ ยาวๆ อ่ะ ส่วนต่อมาก็คือคาบ 8 กับคาบ 9อาจจะไม่ได้ถ่ายนะ แต่เป็นคาบ 9 นะ แต่ พี่สตาร์สีเขียวก็พาร้องเพลงเพลงธงชมพูเพลงลงสนามแล้วก็เพลงมาร์เตรียมอุดม สั่งมา 3 อย่าง ห่างอ่ะ แล้วมาบอกลา คุณผู้ชมก่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอสำคัญของพี่ฟิล์มนะครับเอาและต่อมา แล้วก็มีโลโก้อยู่ตรงนี้นะอันนี้เพิ่งเอามาทำใหม่ละอ่ะส่วนตามอย่าลืมกด หัวนี้ด้วยนะกดรูปแล้วก็กด ติดตามนะคะ แล้วก็ดูรูปตรงนี้เลยที่สำคัญนะครับอ่ะช่วงนี้ฟิล์มลาไปก่อนสวัสดีบ๊ายบาย